พนันกันไหมว่าใครจะกินหมดก่อนกัน 1 2 3 เริ่ม ได้เวลาแล้วพวก เอามาเปลี่ยนเร็ว เควินโกงงั้นเหรอ เดี๋ยวได้เห็นดีแน่ แตงโมนี่มันงอกมาอีกเหรอ เป็นไปได้ไง นี่แหละสิ่งที่เรียกว่าการแกล้งเพื่อนล่ะ อย่าได้ประมาทกันเชียว ขอเชิญรับชมมหากาพย์การแกล้งอื่นๆได้นะบัดนี้ วิชาเลขนั่นหินสุดๆเลย เฮ้ย ไงมาเดินชนกันแบบนี้ล่ะ มีปัญหาหรือไงเจ้าสีตา ฮะ ให้ตายสิ ฉันหวังว่าฉันจะพอมีเวลากินของว่างสักหน่อย ฮะ ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ เควินกร่างใส่คนอื่นอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันคงต้องสั่งสอนเขาสักหน่อย ปานี่ใส่หัวเลยดีไหม หรืออย่างอื่นที่มันเจ็บกว่านี้ดี ไม่อะ ความรุนแรงไม่ใช่ทางออก แต่การแกล้งนี่สิช่วยได้แน่ นำขวดน้ำดื่มมา แล้วปักเข็มหมุดลงไป รอบๆที่ฐานของขวด ให้เป็นแบบนี้เห็นไหม จากนั้นก็ค่อยๆดึงแต่ละหมุดออกมา รูของมันจะมีขนาดเล็กมากๆ และถ้าคุณบีบขวด น้ำมันก็จะพุ่งออกมา มันต้องเจ๋งแน่ๆ ไปให้พ้นเลยไอ้เบื้อก ไงเควิน ฉันซื้อน้ำมาให้น่ะ แต่เควินหารู้ไหมว่า น้ำมันจะพุ่งกระจายออกมาแบบนี้ แถมอยู่ในตำแหน่งที่น่าอายซะด้วยสิ ไงล่ะ โดนแกล้งเองบ้างไม่สนุกเลยใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะเอาคืนเธอแน่ พร้อมสำหรับการเป็นเจ้าแห่งแพนเค้กกันหรือยัง พร้อมค่ะ เธอและเธอ พร้อมค่ะ เธอต้องแพ้แน่โซเฟีย ก็เอาสิ เริ่มได้ ก่อนอื่นต้องตอกไข่ก่อน ที่ตีไข่เหรอ ฉันทำแบบของตัวเองดีกว่า มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นใช่ไหม โซเฟียดูใจเย็นมากเลย ทำบ้าอะไรของเขาอะ ช่างเหอะ ฉันเองก็มีพรสวรรค์พอสมควรแหละ ฉันจำเจ้านี่ได้ ดูเหมือนต้องใช้เยอะๆนะ โอ้ ขอพักสายตาเดี๋ยวนะ ทางฝั่งของเควินเลอะเทอะไปหมดแล้ว อ่อนหัดจริงๆเลย ส่วนฉันเอาอยู่อยู่แล้วล่ะ เหลืออีกแค่อย่างเดียว ถึงเวลาแกล้งแล้ว โดยเทปกาวสองหน้านี่ แค่ชิ้นเล็กๆนี่ก็ได้ผลเกินคาดแล้ว ดึงด้านหลังออก แล้ววางชามทับลงไป มันต้องได้ผลแน่ แล้วก็เติมเกลืออีกนิด เดี๋ยวได้รู้กันแน่ ทีนี้ก็ผสมให้เข้ากัน ว้าว ทำไมฉันยกชามไม่ขึ้นล่ะ นั่นไง ก็ยกขึ้นได้แล้วนี่ ทีนี้ใครกันแน่นะที่เลอะเทอะ ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย ผู้ชายคนนี้เป็นคนทำค่ะ เฮ้ย หยุดกันได้แล้ว หมายถึงผมเหรอ ทั้งคู่ออกไปเลย เดี๋ยวนี้ โถ่เอ้ย จบกัน ให้ตาย ในที่สุดก็ถึงเวลาอาหารเที่ยงสักที เฮ้ย โซเฟีย ไม่ตลกเลยนะ แต่ฉันว่าขำดีออก รู้แล้ว ต้องดึงผมแบบนี้ พอกันที อย่าไปนะ ฉันขอโทษ ก็มันห้ามมือไม่อยู่จริงๆ ความจริงแล้ว ฉันยังมีมุกอื่นมาแกล้งเธออีก ฉีกถุงซอสมะเขือเทศ แล้วบีบเข้าไปในปากของคุณ โอ้ เธอนี่มันน่ารักจริงๆ โอเค นายร้นหาที่เองนะ โอ้ นั่นเลือดเหรอ ฉันตีเธอแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เควิน เธอเป็นอะไรหรือเปล่า อย่าตายนะ ขอร้องล่ะ อย่าห่วงไป ซอสมะเขือเทศไม่ทำให้ใครตายหรอก โห ไม่เอานะ นี่มันฮาจะตาย ไม่มีอารมณ์ขันเอาซะเลย ไงเควิน ขอนั่งด้วยคนนะ เอาสิ ถ้าเธอไม่รังเกียจที่จะโดนแกล้งสักหน่อย แอบส่องหนุ่มในไอจีอีกแล้วเหรอโซเฟีย ดูสิเขาน่ารักจริงๆเลยอะ สงสัยจังว่าเขาคิดยังไงกับฉัน อะไรนะ ทำไมเขานั่งกับลาน่าล่ะ เขาไม่เคยสนใจเธอเลยนี่ ใจเย็นไว้ บางทีพวกเขาอาจแค่เพื่อนกันก็ได้ พร้อมสั่งอาหารกันหรือยัง ชาร้อนสองที่ ฟังดูดีนี่ เดี๋ยวฉันมานะ โอเค หวานชื่นกันดีนักใช่ไหม เดี๋ยวเราได้เห็นกันแน่ ดูเหมือนเดทครั้งนี้ไปได้สวยทีเดียว แต่ฉันจะทำให้มันลืมไม่ลงเลยล่ะ และมันก็ง่ายนิดเดียวเองด้วย ได้เวลาออกโรงแล้ว ระวังร้อนด้วยนะ อุ้ย ร้อนดีไหมล่ะจ๊ะ ดูเหมือนจะหกเต็มหัวเธอเลยนะ สุดยอดจริงๆ โทษที ไปแล้วนะ ฉันละไม่อยากจะเชื่อ เป็นอะไรของเธอนะ ในที่สุด ฉันก็มีเวลาส่วนตัวสักที ดูสิน่ารักจัง เอาล่ะมาเริ่มกัน ได้เวลาต่อจิ๊กซอว์แล้ว ช่วงเริ่มต้นอาจเป็นอะไรที่ยากที่สุด ต้องเติมอะไรหวานๆสักหน่อย ทำยังไงถึงจะมีสมาธิมากกว่านี้นะ ชิ้นนี้มันต้องอยู่ตรงไหนอะ นักต่อจิ๊กซอว์จะต้องมีความอดทนเป็นเลิศ แต่ผลลัพธ์มันก็คุ้มค่าทีเดียว เอาล่ะเราถึงไหนกันแล้ว yes เจอแล้ว เควินจดจ่อกับมันมากจริงๆ เหลืออีกชิ้นเดียว มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่สิ เยี่ยมจริง ฉันได้โอกาสแล้วทีนี้ ฮิวเกือบไป นี่ไง หอ เป็นไปได้ไงเนี่ย ตรงนี้ฉันต่อไปแล้วนี่ เขาติดกับซะแล้ว ทีนี้ฉันจะดึงอีกชิ้นออกมา ให้ตายสิ อ๋อ นี่ฉันเบลอไปแล้วหรือไง สาบานได้ว่าต่อมันไปแล้วนะ แปลกชะมัด สุดยอดไปเลย เขางงตาแตกเลย นั่นเสียงใครหัวเราะน่ะ ต้องเป็นยายโซเฟียแน่ คิดว่าตัวเองแน่แล้วใช่ไหม คือฉันเจอจิ๊กซอว์ของนายพอดีเลย ฉันว่าฉันรีบไปก่อนดีกว่า ค่อยยังชั่ว คิดว่าคุณได้มุกใหม่ๆสำหรับสุดยอดการแกล้งหรือยัง หวังว่าคุณจะเลือกสักมุกในวิดีโอนี้ไปเล่นดูนะ แต่เตือนไว้ก่อนมันอาจจะก่อให้เกิดสงครามการแกล้งได้ ดังนั้นระวังให้ดี อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนคุณด้วยถ้ากล้าพอ แล้วคุณดูวิดีโออื่นๆกันหรือยัง ก็ติดตามช่องของเราแล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องดีๆ